สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัย ได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมท smart key นะครับ ในรถ Nissan Almera ปี 2020 ตัวนี้เป็นชิป 4A แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางค่ายนิสสันแล้วนะครับ เราได้ทำการโปรแกรมเพิ่มให้ลูกค้าหนึ่งดอกนะครับ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ หลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ อันนี้คือดอกเดิมของลูกค้านะครับ Unlock ล็อกนะครับ เหยียบเบรกนะครับ อันนี้คือสตาร์ทติดปกตินะครับ สมบูรณ์ 100%นะครับ อันนี้คือดอกใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมานะครับ ล็อก unlock นะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ นิสสันอเมร่าปี 2020 ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่ม กุญแจรีโมท smart key นะครับ ทุกรุ่นทุกระบบทุกยี่ห้อ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ